สวัสดีค่ะ มาพบกับสุรดา Channel Surada Channel ลิ้นพันกัน ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดาจ้า วันนี้สุรดาจะพามาทำแกงไก่กะทิฟักทองนะคะ Hello everyone. <laughs> Today I can make the chicken curry pumpkin Thai curry chicken pumpkin curry โอ้ยจะเป็นเว้ายากพี่น้อง ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆคนเข้ามาติดตามสุรดา Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดานะคะ Thank you for watching ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องจ้า ทุกกำลังใจ ทุกกดติดตาม ทุกกดไลค์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้แน่เด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณหลายๆจ้า ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมสุรดา Channel ขอให้มีความสุขหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ผัดพริกแกง โอ้พี่น้องจ๋าคันเพิ่นก็สิแกงเป็นอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะผู้เพิ่นแกงเป็น อัดที่แรกมันบ่ได้นะจ๊ะ มันบ่มีเสียงสุรดาก็เลยลบทิ้ง ขั้นตอนแรกก็คือใส่กะทินะคะ First coconut milk นะคะ แล้วก็พริกแกง เพื่อนๆก็สิเก่งทุกคนละจ้ะเฮ็ดเป็นทุกคนเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีชูรสน้ำปลา น้ำตาลนิดนึง เพราะว่าฟักทองมันจะหวานอยู่แล้วนะคะนี่ค่ะผัดไปผัดไป ปรุงกันเลยนะคะ เครื่องปรุงก็ง่ายๆนะเนาะค่ะ พี่น้องจ้าเว้าผิดเว้าถูกขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสุรดาใช้ใส่ชูรสนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็เกลือนิดนึงเฮ็ดให้มันนัวนะจ๊ะ salt น้ำตาลนิดนึงนะจ๊ะเนาะไผชอบรสใดก็เติมได้เด้อจ้ะเด้อ เครื่องปรุงมีแค่นี้จ้ะ ได้ที่แล้ว ฟักทองลงไป Pumpkin in Pumpkin Pumpkin นี่นะคะ บักอื้อกับตอนใหญ่ๆได้พี่น้อง เราจะทำเซตทานสองคนนะคะ สุรดากับแม่ค่ะ เราจะ cook for two people นะคะ ขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษน้อยๆ เติมน้ำลงไปจ้า เติมน้ำเพราะสมหวนสมควรพี่น้อง พอประมาณนะคะจ้ะบ่ต้องค้นเนาะจ้ะเนาะ
Few moments later.
เรียบร้อยนะคะ แกงไก่ใส่บักอื้อพี่น้อง แกงไก่กะทิฟักทอง ดูดีเป็นตาแซ่บปะจ้า บักอื้อสุกแล้ว แกงแบบสุรดาต้องใส่มะเขือพวง ที่จริงเพิ่นบ่ใส่ดอกจ้า แต่ว่าสุรดาอยากใส่เนาะ มะเขือพวง ที่จริงเพิ่นก็สิใส่แต่พะแนง แล้วก็โหระพานะคะ โหระพา basil basil ลิ้นก็บ่ไปดอกพี่น้อง <laughs> basil เรียบร้อยนะคะ ตาแซ่บบ่พี่น้อง มามาจ้ะมา ตักข้าวสวยๆ ข้าวสวยร้อนๆ รอเลยนะคะ สุกแล้วจ้า แกงไก่กะทิฟักทอง ง่ายๆ แต่แซ่บแบบสุรดา Easy simple but yummy. Chicken pumpkin curry. มาจ้า มา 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 มาจ้ามา พร้อมข้าวสวยร้อนๆ นะคะ Chicken pumpkin curry พี่น้อง บอกแล้วก็บอกอีก ลองหยังก่อน อู้ <laughs> ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเด้อจ้ะ ฮ้อน พี่น้อง ข้าวก็ฮ้อนๆ แกงก็ฮ้อนๆ เนี่ยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ นะคะ แซ่บพี่น้องแซ่บนะคะ ยกออกยกเข้า แซ่บจ้ะหิวข้าว เมื่อใดก็หิวข้าว Yummy Nice soup ไม่ใช่ซุปนะคะ สุรดา เคอรี่ พี่น้องจ้า ได้หยังกินน้อ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าว บ่ายข้าวแลงเนี่ย ดอกหญ้านะคะ มาจ้ะมา แกงบักอือมันๆมัดหัวกินพี่น้องมา มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า สุรดากะบ่มีอีหยังหลายดอกจ้า กะ พาเฮ็ดแล้วก็พากินเนาะพี่น้องเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนี่ยเด้อพี่น้องจ้า แซ่บบ่เผ็ดคักพี่น้อง ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดานะคะ Easy simple but yummy พาทำแล้วก็พาชิมด้วยนะคะ เกือบสมัคร <laughs> เฒ่าแล้วสดแห้งมาได้ สดแห้งได้แต่ว่าหามหูบแห้ง <laughs> พามเกิน บักอื้อบักอื้อ ข้าวฮ้อน กินข้าวหลายคัก เกือบเบิดพี่น้อง เบิ่งนี่ แซ่บคัก นัวคัก แกงไก่ฟักทองกะทิ <laughs> แซ่บบ่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ สำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจสุรดา Channel ง่ายๆ แต่แซ่บแบบสุรดา Easy simple but yummy. See you next video. เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้า